อ่ะเล่นกัน เล่นกับพี่วันนี้พี่โดนล่ามอ่ะ นัวเนียไปหมดเลยอ่ะ ไปพี่ทามไปเอาขวดมาไปลูกไปขวดน้องอยู่ไหนไปขวดอะ อะไรก็มาคาบมาโอ้ ไปเคซี่พี่ทามขวดอยู่ไหนนอกขวดไว้ไหนกันลูก <laughs> เล่นกับพี่คะ พี่เลยว่าเดี๋ยวเจ็บมากๆแล้วค่อยดุอ่ะ พี่ก็จะดุเอาเจ็บมากๆอ่ะ <laughs> พี่จะโดนล่ามเอา พี่ไม่ล่ามก็ไม่ได้พี่ชอบพาน้องไปไกล เดี๋ยวจะพาน้องไปไหนตอนไหนอีก พัดกันอีลุกตุกจับ เล่นอย่างเงี้ยทั้งวัน อ่ะลากอะไรผ้าเอา สัมผัสก็ไป อ่ะ